ขึ้นคู่เข้าผู้สั่งสอน แค้นตะวาเดี๋ยวนี้พากันตื่นแต่ดึกมันจังทันพาง่ายคันเป็นตื่นสายมันบ่ทันพาเข้าตื่นแต่เช้าสั่งทันเหล่าให้ขบพากันจับหัวจุ่มกระสุมลุมหมดหมู่พากันจับหัวจุ่มสุมเจ้าเป็นคู่คน ทั้งลูกทุ่งเจ้าหน่วยง่ายทั้งลูกไข่เจ้าหน่วยตั้ง ลูกโกบแทนหน้าขันลูกลาเจ้าแทนโฮ โอ้ยขันละในมือนี้พระโจกะทานพระวานกะเตงมอบให้เจ้านอนเผาเป็นคู่คน กินในอิ่มกะทอกินให้พอกะทอง เหลือกินหอดได้หากเหลือปากหอดได้ค่าย ขันเป็นความกินในอิ่มท้องความเล่นในแมงใจมือนี้แล้วมันเป็นวันสุดท้าย ย่อมกะสีแดงแสงกะสีสิวผิวงามดอกคือเก่ามองให้คู่ล้นเศร้ากะเหลืองการล้นใบ สาธุเดินยาเอ๋ยพ้นตกไก่เห็นคู่นาผ้ามองไก่เห็นคู่คนลงดินแล้วเมื่อนาสุวายัง เมื่อหลังอันสุวาบ่เลวบ่อยคิดเขตแขวผัดเปลวอยู่ในใจ ทั้งลูกกบเพิ่นแทนนาทั้งลูกลาแทนโหองใด ลูกทุ่งน้อยง่ายลูกค่ายน้อยตั้งลงลิ้นแล้วให้มิดอ่อนซ้อน ลงลิ้นแล้วก็ให้นอนอุ้มซุ่มต้มลูกสร้างหลานอีนางคือเก่าผูกแม่ป้ากะลานลาให้อยู่ดี สาธุเดินยาเอ๋ยลงดินแล้ว หอดยำให้สุใดไข่บ่าหอดยำนาอย่าสุใดไข่อมให้เจ้าสุขอยู่ล้วนขิงอ้วนผัดอยู่ดี ลงลิ้นแล้วสามมือสัวมอขืนเฮือน3 เดือนสัวมอขืนบ้านมาบักดำบอยลอดตารางเล่า มาบักเท่าบอยเข้าตารางโอ้ ลงลิ้นแล้วอันใหญ่เอ๋ยพากันมันเส้นปีพากันมีเส้นสัว อัญญาทานบันตองก็คือเข้าดังกัน ลงลิ้นแล้วเป็นหมอหลวงสร้างเอาหมอเท่าสร้างจ่าหมอปัญญาสร้างใจ ผัวบ้านก็ให้ดีวีเมืองก็ให้ซื้อลูกทุ่งให้ได้หลายลูกค่ายให้ได้มาก ลงลิ้นแล้วมีผู้มา อนไว้หัวคันได้บ่ขาดงานมีผู้มาวอนไว้กะตีนสวมบ่ได้เศร้า ตื่นมือเศร้าลดจิตให้บาคนตื่นมือเศร้าลดยนให้มาแก่สาธุเด้อให้แล้วดีเยี่ยมกุศลแล้ว สาธุ ตื่นแต่เด็กแต่พระโจกกระทานข้าวานกระมอบให้เจ้านอนเท่าทุกคนกินให้อิ่มกระท้องกินให้พ่อกระท้อง เรียกให้เรือเรือให้อิ่มและความกินกระอิ่มท้องความเล่นให้แม่นใจ ตัวใดว่าท่านได้ลงเก่าลงมือนี่ฮะมือสีเล่สีทั่วแล้ว เมื่อย เอากินนะนี่ไปคือกินก็กิน ป้อนพ่อป้อนแม่เลย ตักใส่ปาก ตักใส่ปากพระเจ้าเนี่ยตักใส่ปากพ่อปากแม่ปากเอื้อปากน้องมาแล้ว ให้มันอิ่มมันเต็มนะครับที่คอยไข่เลย
อันเอาไปทางไหนในถ้วยนึงคุณภูมิ
กินได้ไหม แต่ก็จะกินเลยเนาะ
เงินเถียงเมีย เมียให้40 บาท
บรรยากาศจังหวะ
มันสิมีแต่ในถกพายมาตะกี้เสือมีแต่ได้เมียแล้วเมียเอาหมดมี40 บาทในถกเองรับเพิ่มอยู่
ยาการเพิ่นเหมานั่นเพิ่นนางใส่ถ้วย
เอามาคำใหญ่ๆนี่จะได้เหรอ ได้แล้วพี่กิน
เอาครูบา เซ